เราจะมาเปลี่ยนภาพแนวตั้งแบบนี้ ให้เป็นภาพแนวนอนแบบนี้กันค่ะ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ Canva ค่ะ เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะใช้ภาพนี้นะคะ แต่ว่าเราอยากให้มันมีพื้นที่เพื่อวางข้อความหน่อย แต่ทีนี้ภาพมันมีแค่นี้นะคะ เราเลยจำเป็นจะต้องอยากเพิ่มส่วนต่างของภาพเนี่ยออกมาให้เขาเป็นแนวนอนเพื่อให้เราสามารถวางคอนเทนต์ได้ ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากค่ะ คลิกที่ภาพนะคะ จากนั้นก็ไปที่ Edit Photo ค่ะ จากนั้นนะคะก็มาที่โปรแกรม Magic Expand นะคะ แล้วก็คลิกเลย ฟังก์ชันนี้จะสามารถใช้ได้แค่เวอร์ชัน Pro เท่านั้นนะคะ แล้วก็ select size ของเรามาได้เลยค่ะ ว่าเราอยากให้เขาทำเป็นไซส์ไหน ซึ่งเราจะให้เขาทำเป็นแนวนอนเนาะสี่ต่อ สาม นะคะ ก็คลิกเลย จากนั้นก็คลิกที่ Magic Expand ได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะ generate มาให้นะคะ และนี่ก็คือเขา generate เสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีให้เรามาเลือกหลายแบบเลยนะคะ ก็มีทั้งแบบสวยๆ คนเดียว หรือว่าจะอยากมีเพื่อนมานั่งด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ มาให้เราเลือกเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหน หรือถ้ายังไม่พอใจเราก็สามารถ generate เอ่อ new result ได้นะคะ แต่เราคิดว่าเราจะเลือกภาพนี้นะคะ แล้วก็กด done ได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะมีภาพที่สามารถมีพื้นที่ให้เราวางข้อความได้แล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ